ถัดมารถเฮาบัดนี้ <laughs> จะบ่เห็นหยังเลย โอ้ มันคือมันสมบุกสมบันแฮงนะ ผู้สิซื้อต่อบ่เตียงนี่ก็คิดหนักเติบอยู่นี่
เกินที่ เอาไว้
มีหยังผิดปกติบ่
กับเบรกข้างนี่สิเบิดอีกแล้ว
เบิดอีกแล้ว เฮ้ย
ข้างในนะสิเบิดอีกแล้ว กินใน
เตียงเลยหลายอย่างอยู่ ลงก็ ปาดเข้า อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีตอนบ่ายๆเนาะ ตอนนี้บ่เตียงก็เอารถมาซ่อมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลายอย่างเลยมื้อนี้ ตั้งศูนย์ให้เด้อช่างเด้อ พวงมาลัยมันอยากเบี้ยวหน่อยนึง รถก็เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เข้าร้านอัดฉีดจะมารับนะบางร้านน่ะ โอ้ ลึกอีหลีนี่ ไฟมันโซขึ้นแล้วก็ อีหยังหลายๆอย่างนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงมันดังกุกกิกกุกกิกกุกกิกข้างหลังมันพุเดี๋ยวให้ช่างมันเช็คให้เบิ่งก่อน ระบบมันรวนไปละ
ย่านตีนโต๊ะ
แม่นบ่ เวลาขับไปมันดังกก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 
ข้างหลังนี่เหรอ
แม่นข้างหลัง
ไปดิ เปลี่ยนมานั่นเลยเหรอ
อ๋อเป็นหยังอันนั้นเนาะ มันโชกมันหั่นน่ะ มันคือบาดลุมมันน่ะ
โอ้นี่เด้มันเทียลงมาบาด
น็อตหลุดบ่
นอกจากรุดละ
เฮ็ดเฮาเฮ็ดได้บัดนี้ มีน็อตใช้บ่ล่ะ
บ่มีแล้ว
บ่มี <laughs> สร้างว่าแต่ เอาออกบ่เอาออกได้บ่
เป็นของแต่ง
เอาออกได้บ่ล่ะ
ก็ได้นะ
เออ
บริการหยัง
สิบ่บาดเจ้า
ฮะ
งานหลังภาษีเออบ่แม่น
ก็บ่ได้บาด
น้ำหม้อน้ำนั่นจะแจ้ง
11 ล้านไป
แตกมันน่ะ
บ่ทั้งน้ำยาหม้อน้ำทั้งค่าแห้งนั่น
รวมมาเลยเนาะ
แม่น
เอาออกแล้วแหละคันนั้นมันก็ได้เฮ็ดจะได้
11,550,000
มันสิดังย้อนบ่ส่ำนั้นเนาะ
บ่ดังย้อนเนาะ
ก็บ่น่าสิดัง แต่มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ตัวหนึ่งมันเป็นอันตัวนี้นะ อันน่ะ กันสะบัดมัน เคยไปเทื่อหนึ่งนะ น็อตมันหลวมนะ ในขันเข้าเบิ่งหั่นนี่ ดังกุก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  บ่มีเวลาล้างพี่น้องเอ้ย เติบหนึ่งอยู่ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เนาะ จักอีหยังเยียะ โอ้ จนบ่เห็นทีบหยังเลย พี่น้องเอ้ย <laughs> โพดโพ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบเบิ่งกับรถคันนี้บัดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย สบายดีเด้อช่างเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ยังใหม่กิ๊บนี่เนาะ เปรียบเทียบกับรถบ่าวเตียงนี่แม่นคนละเรื่องเลยนะ นั่นบ่เห็นเด้อ จักสายลบสายบวก แดงกืดลืดอยู่ ขนาดใหม่นี่ยังมีปัญหาเนาะ
เคลือบทอง
พี่น้องเอ้ย
เคลือบทอง
เบิ่งรถเพิ่นกับรถเฮาต่างกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเอิ้นรุ่นหยังก็อ้ายนะ
โคโรล่า
โคโรล่า เป็นโตโยต้าแท้เนี่ยตัวเนาะ แต่เป็นไฮบริดพี่น้องเอ้ย เพราะคุมื้อนี้ โอ้ เบิ่งยากในเมืองลาวเฮานะ ขนาดรถเบนซ์ก็ยัง <laughs> รถเบนซ์จีนก็ยังมี <laughs> อีหลีเด้ โอ้ย ขี่นำบ้านเฮานี่อย่าสิว่าเด้อ ขี่รถเบนซ์ โอ้ย เบนซ์จีน
แคมรี่ แคมรี่
แม่น จนเลยไม่
แต่มันเป็นจีนแท้ เป็นเงินแท้
พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมันเนาะ เป็นไฮบริดเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังมีปัญหาอยู่บ่ ยังใหม่ๆ นี่แหละ
ยัง
มันมีปัญหาหยังอันนี้เพิ่นเอามานี่
มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
เช็คทั่วไป
โตโยต้าก็มาเช็คได้พี่น้องเอ้ยเนาะ รับเช็คทุกรุ่นทุกยี่ห้อ แต่ว่าอะไหล่มันนี่ถ้ามันเพนี่มันต้องได้สั่งเนาะ
แม่น
มันบ่คือของมันเองพี่น้องเอ้ย แต่ของเองนี่มีเลย บางรุ่น เฉพาะแต่รุ่นเก่าๆ ไปหรอก แต่ว่ารุ่นใหม่มากะ ลางเทื่อเพิ่นทันได้ผลิตมาก็มี ทันได้สั่งมาไว้ก็มี ถ้ารุ่นใหม่นี่อยากรอยากแหน่จักหน่อย คือรถบ่าวเตียงนี่ก็มีหลายอยู่ เพราะมันเป็นปี 2022 ละ มันผ่านมาหลายปีละ อะไหล่ก็สินั่นนี่ บางรุ่นแบบว่าปี 2025 เลยสินะพี่น้องเอ้ย มันก็ยากๆ แหน่หน่อยนึง บางอันมันก็ ต้องได้สร้าง เพราะเพิ่นคงสิบ่คิดแต่ว่ามันสิเพไวปานนั้น จักเท่าไหร่เนาะอยู่บ้านเฮาน่ะราคาจำนี่เท่าไหร่ซ่า คันนี้ 30,000ขึ้นมั่งเขาว่าเนาะ 30,000อัพขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนี่ นี่น้อยตดปอดอยู่ โอ้นี่พี่น้องนี่ล้านกว่านี่ นี่จะเป็นเงินไทยนี่ น้อยๆออกปอกนี่แพงเด้ รถอยู่เมืองลาว พี่น้องเอ้ย โต ถัดมารถเฮาบัดนี้ <laughs> จะบ่เห็นหยังเลยโอ้ พี่น้องเอ้ย จักสายลบสายบวก หมุนไปปุ้ย คือแต่สิ ขายต่อนี่ก็คิดยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิแนวใด มันคือมันสมบุกสมบันแฮงนะ ผู้สิซื้อต่อบ่เตียงนี่ก็คิดหนักเติบอยู่นี่ ตกแล้วพี่น้องเอ้ยขายก็ราคาตก รถเฮาลุยหลาย เนาะ จนบ่เห็นหยังเลยนะ <laughs> โอ้ ยอมช่างอยู่ถือว่าเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่จัก ขนาดเฮาเบิ่งยังบ่เห็นหยังเลยนี่บ่จักสายลบสายบวก แปลงได้เฉย แน่นอนแน่นอน ลุงหมากรวมบ่ แหม หาแนวเสียเงินอีกแล้ว
ปีนกดุม
พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ลุยเป็นลุย
ปืนนี่ เอาไว้ วันก็
มีหยังผิดปกติบ่
กับเบรกข้างนี่สิเบิดอีกแล้ว
เบิดอีกแล้ว เฮ้ย
ข้างในก็สิเบิดอีกแล้ว กินใน
หากก็เปลี่ยนมาฮอดแล้วบ่เดือนทันได้ฮอดเดือนซับ
ลุยต้มหลาย
โอ้
แต่ทางต้มหลาย
ใส่สิเบิดละ
ยังใช้ได้ประมาณ
อีกบ่โดนดอก
ฮอดบ่เดือน
มันบ่ฮอดได้กี่ของมือ
โอ้ก็บ่ฮอดก็เปลี่ยนแล้วแหละคันมันสิเบิดแหละ โอ้ยเนาะ อย่างอื่นแล้วบ่มีปัญหาหยังบ่
คือบุดปีกนกทางหัวนี่เบิดซองเลย ปีกนกลมเลย
บุดมันบ่ ถ้าเปลี่ยนเด้ ประมาณ
เปลี่ยน
เช็คอันบุดปีกนกอะไร
สี่โต ราคาเปลี่ยนพอแล้วก็เบรกเด้อเบรกน่ะ
เช็ดพี่น้องเอ้ย เข้าแต่ละเทื่อ หลายอย่างหลายแนว โอ้ยเนาะ ต้องไปซื้อรถไถขี่แล้วแบบ <laughs> จึงมีปัญหาเนาะ
บ่มีช่วงล่าง
มันมีช่วงล่างเลยบ่ได้เช็คยากถ้าก็เช็คมานี่เนี่ยบ่ฮอดเรือนใช่มั้งนี่ โอ้ กับเบรกนี่ก็ใส่ลงมาบางใดนี่ก็สิได้ก็เดือนนึงอะประมาณนี้
ไปทางยาก
แม่น
ต้มแน่เลยนะมันไป
เออ ก็ยากอยู่ ยากบ่ยากก็เบิ่งสภาพรถ
ถึกต้มมันก็ซ้ำกระดาษทรายอันหนึ่งแล้วขัดไป
เอ้ยพี่น้องเนาะ ยาวเติบ ฮะพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วบ่ทั่ว บูทปีกนกขาด เนาะ ผ้าเบรก ก็เบิด ให้ก็เปลี่ยน แล้วก็ มีช่างอีกเพียงเลยหลายอย่างอยู่ ถ้าได้เป็นแล้วก็โอ้ หากก็เปลี่ยนมาบ่ฮอดเดือน เบิดอีกแล้ว คือเบิดไวแท้ โอ้ย มีแต่ซื้อรถไถเท่านั้นแล้วขี่ <laughs> จังบ่ได้มีช่วงล่าง บ่ได้เช็คช่วงล่างเนี่ย เอ้ย เปลี่ยนนี่ก็บ่ง่ายอีกโอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้เป็นแล้วก็ยากรถก็ได้ บ่ได้ไปไสอีกแล้วมื้อนี้ เนาะ อยู่แต่กับรถนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดือนก่อนนะพัดตีน หรือว่ายางรถนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยางรถ เปลี่ยนมาแล้ว เรียบร้อยไปแล้วเบิด 30,000 กว่าบาท40มาเดือนนี้เบิด ทั้งช่วงล่างบัดนี้ ช่วงล่างไปเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ฮันโตน ลึกพะโล้ดีโดนะ หนักหน่วงทะนวงใน ไปสร้างเพิ่นเช็คเบิ่งก่อน หึ
มี
บ่มี
รถมันเลย มันกิน
เฮ็ดได้สิบ่
ทั้งสองข้างเลยบ่เทิงหลุมเลยบ่
บ่มันจะลุม
ฮะ
จะลุม
เทิงกระดุม
บ่มีจ้อยเด้ จ่อยวับแล้วบ่มีบาดพี่น้องเอ้ยเนาะ เราขี่พวงมาลัยมันเบี้ยวไปข้างหนึ่ง ไปจักหน่อยจังว่ากันพี่น้องเอ้ย ประตูมาอยู่แตกเลยบ่ บุดแตกเลยบ่
เป็นสองชิ้น ประกบของกันเด้แต่มันขาดเลย
คือบ่ทนบ่ทานแท้ เนาะ หากเปลี่ยนมาบางใดนี่ก็ได้
เราต้องยืนยกเลยเหรอ
เนาะ ดีที่สุดว่าสารในบรรดาซก โอเพนเดอร์ <laughs> กระดมือเจ้า โอ้
ผมมีอุปกรณ์ถอดยางอะไรอยู่
ฮะแต่ยังได้มีแหละพี่เลมันอยู่ตัวใหม่มันอยู่เทิงพี่ อยู่เทิงอยู่เทิง อยู่พี่ อึ๊บ อ่ะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ เรียบร้อยลอยเรียบ ขาดยางขาด มันเป็นยางซื่อๆเนาะ ยาวได้เข้ามาเลยยาวพี่น้องเอ้ย แค่นี้แต่บ่เข้ามาเบี้ยวก็ขี่ไปหั่นแหละ ให้มันเบี้ยวด้วยได้พุ่นน่ะ
เทียบเบิ่งในทุกเบิ่ง
ฮะ
บูทน่ะบ่ได้เปลี่ยนมื้อนี้
บุญ บ่
ถูกบ่ ตัวลม
เบรกด้วยซะ เบรกบ่มี
มีอยู่เบรก
บ่ได้เหิงติเปลี่ยนบ่ได้เหิงบ่ซะ
เปลี่ยนเบรกน่ะบ่ได้เฮิง
เอามาเปลี่ยนรถไป
จะเปลี่ยนบูทนี่เบิดมือ
บุญนี่เอามีถึกอยู่แม่นบ่ ฮะ
จุบ
ของมันแต่ว่า บ่คำว่าคือว่ามันอันนี้แหละแม่น มื้อหน้าแล้วก็สิเอารถมาทิ่มแต่เช้าเลยนะความหมายว่านะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเบรก
พร้อมกับเบรกเลยบ่
แม่พร้อมกับมันหยังทุกอย่างเลยนะ
เบรกเลยเบรก
ทั้งเบรกทั้งบูททั้งหยังแหละเพราะว่ามื้อนี้ยามมันกระเทินได้เด้เนาะ
เอาพร้อมกันเบรก แม่นแหละ
อยากรู้ว่ามันมีหรือบ่มีนะคันมีแล้วก็มื้อหน้าสิเอามาเปลี่ยน
บูทซกเด้ บูทซกนี่เฮามีอยู่บ่
ไอ้ตัว
ผู้โชคอีกบ่
ตัวบูทชกใส่ให้ข่อยก่อนตัวสิไปมันไปบ่ได้เด้ตัวนี้ เอาตัวนี้ใส่ก่อนตัวนี้ โอ้ยพี่น้องอย่าเว้าอะไรยาวบาด ก็ โอ้ยเนาะ เป็นลูกยางเนาะมันโดดกิ่วไว้พี่น้องเอ้ย บูท ปีกนก ขาดบูทชกขาด เบรกเบิดโอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายล้านน่ะงานนี้นะ โอ้ เข้าสนิม ต้องเตะอ๋อจึงเปลี่ยนได้เนาะ
เปลี่ยนได้
บ่ยากบ่ได้เนาะ
นะ
มันถือกันกับของเดิมไม่ใช่
เราก็ถือ นอนหน่อยๆหนึ่ง
อะไรก็ยังให้มันนุ่มมันคักอะไรก็ได้โอ้ ดึงเอาตัวนั้นขึ้น ตัวนี้นะมันก็รูนะตูดขึ้นยอมค่ะ
มันดัง โอ้ ดันแข็งไปเลยนะ
ปาดเข้า
แตกเลย
ขาดเลย พี่น้องเนาะ พอแล้ว โอ้ขาด เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย โธ่ อันตรายแบบนี้ เวลาเพิ่นเพมากันเนาะ โหดแตกขาดเบิดทั้งบูทปีกนก บูทอันชก สุดยอดพี่น้องเอ้ย โต บาดนี้ เรียบร้อย บ่ได้ไปใส่เลยมื้อนี้ มื้ออื่นอีกเบิดมื้อ เปลี่ยนบูทปีกนกพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อว่าซั่น โอ้ย โพดโพเนาะ โธ่
แต่ว่า มีเลขตัวใดแหน่เปลี่ยน
เอาไปเปลี่ยนให้ก่อน พี่น้องเลยเนาะ โอ้
จบ
ฮะ
ไม่รู้จบไม่จบอ่ะ
ฆ่ากันโค้งเป็น
ใช่เหรอ
ทางนี้นะ มืออื่นมาคนเดียวมา
แม่น แต่นั้นมันใช้ยากกับอื่นก็ได้ต้องได้แก้หลายอย่างแล้ววะ
เออ
ฮะ
เป็นหยัง
ซะ
คันฟ้าอนุญาตท่าน
อืม
บ่ได้
ก็มันคำมีแต่อื่นเอาบาทเดียวเลยด้วย ทุกอย่างเลย กับเสกตัวอื่นที่มันมีปัญหาอย่างกับแม่นเปลี่ยนให้นี่
มีปัญหา
ขนาดนั้นก็ยัง เอาบ่อยู่เนาะ สติ๊กเกอร์บ่ โอเค แล้วจังเปลี่ยนก็ได้บืนให้เพิ่นเฮ็ดใจให้ก็ได้แม่
มีแต่ว่า ให้เพิ่นติดให้ มื้ออื่นพร้อมกันเลย
บืนแม่ ปืนก็ได้มันเวลามันสั่นแล้วก็จังว่ากันเอาบัดเดียวเลยล่ะ โธ่พี่น้องหลายอย่าง บ่แล้วมัน โธ่เนาะ บ่ง่ายบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย หนักหน่วงทะลวงใน <laughs>
<sighs>
เปลี่ยนบ่แล้วมันค่ำเลย ใช้เวลาบ่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมงเบิดมื้อ เบิดมื้อคือโอ้เอารถมาถิ่มมาก็แต่เช้าด้วยนะ แต่เช้าช่วงบ่ายก็สิแล้วอยู่ดอกเนาะ
น่าจะแล้วส่วนบ่าย
วุดปีกนกฮะอันหนึ่ง250,000
เออ
รวมใส่เลย
อันนี้250,000
แม่นแล้วก็ กาบเบรกอัน3,200,000
กระเบิกสารามสอนมีจังอัน
หมดสุดมันเลย
สุดข้างเดียวบ่
บ่สองข้าง
สองข้าง มันเบิดสองข้างเลยบ่
เบิดข้างเดียว
เบิดข้างเดียว
ข้างที่มันเคยเบิด ตอนนั้น เบิดแต่มันกินกระทะดิ
แต่ว่ามันออกมาเป็นชุดกับ
3,200,000 <laughs> โหเยี่ยมแต่ว่าเบรกกาเบรกสิครับพี่น้องเอ้ย แต่มันก็เป็นของญี่ปุ่นเนาะมันทนมันก็ทนอยู่ นี่บ่เตียงไปเปลี่ยนอยู่ห้างนอกน่ะ 1,200 เบิดชุดอ่ะแต่ว่าก็บ่ฮอดเดือนนี่น่ะ เบิดเลยเนี่ยบ่ฮอดเดือนคือว่าโพดล้อว่า
บ่
บ่ฮอดเดือนน่ะเอ้า
บ่ฮอดเดือน
มันก็เกินไปมันเถื่อก็โอ้ว่าโอ้
โอ้อย่างน้อยก็ปีหนึ่งก็ยังไคเนาะ
บ่ฮอดปี 6-7 เดือนก็ไคเฮายังเฮาบุกเด้อันนี้บ่ฮอดเดือนเบิดเลย
เดือนเบิด
โอ้ย มีแต่นั้นแหละ
เลย
บื้นแหละให้เดี๋ยวสิให้เพราะว่าให้ตู้พอเพิ่นออกมาส่ง น้องบิวลี่พี่น้องเอ้ยสิเอามาจอดไว้นี่ไม่เฮ็ดเลยเด้อ แล้วเช็คช่วงล่างไปเลยก็ได้ว่ามันมีตัวใดมันอันนั้นน่ะก็แม่น
มีตัวใดเพิ่มแล้วแจ้งไปกันเนาะ
แจ้งแหละคำกล้าว่า มันหักมันขาดมันนั่นน่ะมันเปลี่ยนแล้วโลด แล้วก็ได้แจ้งวันช่วงบ่ายแล้วก็สิออกมาเอา ช่วงบ่ายก็น่าสิแล้วได้ พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปรวมไปบินเดียวเลยก็ได้บ่ อันนี้ตัวมื้อนี้หรือว่ามือไผมือมัน
เออรวมมื้ออื่น รวมใช้มื้ออื่นก็ได้
รวมใส่อื่นเลยก็ได้จะไปจ่ายบาทเดียวเลย
เดี๋ยว เพิ่นสิเอาเข้ามาแต่เช้า
แม่ แล้ว
เดี๋ยวสิบอกเพิ่น
ทาง
เพิ่น
โดยแจ้งเพิ่นแล้วก็บืนแล้วมันมีโทรรวมก่อนแล้วก็ รายละเอียดมาแล้วก็บืนสิมาจ่ายบาทเดียวนะ
โดย
เดี๋ยวไปขอเงินเมียก่อน <laughs> ขอเงินเมียมาจ่ายค่ารถเลยมันเป็นจ่ายค่าห้องเลยพี่น้อง
แปลงรถบ่
โอ้ยมันสิว่าเปลี่ยนลิ้นซื่อๆจักอิหยังบัดนี้มันยุ่งมันย่วยพี่น้องเอ้ย โธ่ หนักหน่วงทะลวงใน ไปจันให้เพิ่น สร้างเอาประกอบเขาขึ้นแล้วก็บืนสิให้ตู้พอมาป้าไว้แล้วก็จัง ตอนแลงพุ่นแหละตอนบ่ายๆสิมาเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามันมีบูท ปีกนกบูทโชค ผ้าเบรกหรือว่ากาบเบรกนั่นแหละเบิดหลายอย่างเลยหลายล้านน่ะเฉพาะแต่กาบเบรกผ้าเบรกซื่อน่ะ3 ล้าน 2ประมาณ2อัน 5,000 กว่าบาทแหละ บูทปีกนกอีก หลายล้านน่ะ พี่น้องเนาะ เกือบหมื่นน่ะเกือบหมื่นบาทน่ะ <laughs> เข้าวันหนึ่ง <laughs> ทำใจพี่น้องเอ้ยนี่แหละผู้ใดยังมีรถใหญ่นะเบิ่งเอาเนาะ พี่น้อง <laughs> ต้องเตรียมเงินไว้พร้อมนะ มันมีเงินชื่อรถไปสิแล้วเลยโอ้ อันตราย ไปมีแต่บ่เตียงกับขอตัว เดินทางก่อนให้เพิ่นประกอบไปแล้วแล้วก็สิเดินทางก่อนพี่น้องเนาะบัดนี้ก็4 โมงแลงแล้วจักสิไปทางใดละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่ให้กำลังใจ บ่เตียงเอามาเช็คอีกมื้อสองมื้อก็สิขึ้นไปเซโปนต่อนะพี่น้องก็เลยเอามาเช็คไว้ ไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุขุทุกคน บ๊ายบายเปิดเฮงเลยแบบนี้